ศึกษาต่อเมื่อสักครู่นะคะพูดถึงเรื่องของครบเครื่องเรื่องเรียนต่อต่างประเทศโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองนี่นะคะหลายคนตอนนี้ใกล้จะปิดเทอมแล้วแล้วก็ให้ความสนใจแต่ว่ายังมีสิ่งที่กังวลค่อนข้างเยอะพอสมควรว่าเอ๊ะเวลาจะส่งลูกไปต่างประเทศนี่ต้องทำยังไงบ้างแล้วก็จะต้องวางแผนกันยังไงใช้เงินเยอะไหมต้องเลือกยังไงคือบางคนนั้นยังไม่มีข้อมูลเลยวันนี้จะได้เรียนรู้กันนะคะเกี่ยวกับนี่แหละค่ะเรื่องของการส่งลูกไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะไปคุยกันกับทาง ผู้จัดการทั่วไปใช่ไหมคะของ Supreme Business Center จำกัดค่ะก็คือ SBC Abroad ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณกานต์ธีรา ศิริปัญจนะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะดิฉันการกีฬาสติปัญจนะนะคะจากบริษัท
สวัสดีค่ะ ค่ะ
Supreme Business Center ค่ะ
อ๋อค่ะทำไมคนจึงนิยมส่งลูกหลานไปไปต่างประเทศไปเรียนต่อกันมันดียังไงแล้วก็ผลที่ได้รับเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างนะคะสำหรับต่างประเทศอะค่ะ
ค่ะ ผลที่ได้รับที่ชัดเจนเลยนะคะ อย่างเช่นหลักๆเลยเนี่ย การที่เราไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เราไปเพื่อ ภาษานะคะ สิ่งที่ได้มาสิ่งแรกเนี่ยก็คือภาษา และสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือการที่น้องได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะระยะสั้นหรือระยะยาว ประสบกับประสบการณ์ที่ว่าเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่นอกเหนือจากตำราเรียนนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นน้องอาจจะมีเหมือนกับว่าสามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้มากขึ้น เป็นคนมีระเบียบวินัยนะคะ สามารถจัดตารางให้ตัวเองได้นะคะ
อืม ค่ะ
และมากไปกว่านั้นนะคะ เราก็จะได้เพื่อน เพื่อนเยอะมากขึ้นนะคะ
หลากหลายภาษานานาชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นะคะ
อืมอายุที่เหมาะสมสำหรับที่จะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศแล้วเนี่ยสักประมาณกี่ปีถึงจะเหมาะอะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องอายุเนี่ยว่าเหมาะสมประมาณอายุที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นหลักเกณฑ์ที่เราจะมาอ่านำมาพิจารณาในเรื่องว่า เอ๊ะน้องจะไปเรียนต่อต่างประเทศได้หรือเปล่านะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าคนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมีความพร้อมแล้วหรือยัง แล้วตัวน้องเองเนี่ยหมายถึงว่าต้องการไปแล้วหรือยังนะคะสำคัญที่สุดนะ
อ๋อก็คืออยู่ที่ตัวเด็กว่าก็มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะสมมติถ้าใครอายุพร้อมแล้วลูกก็พร้อมแต่ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าอาจจะเอ่อเด็กเล็กๆเคยอยู่กับบ้านบ้านเรานี่เคยอยู่กับพ่อแม่ตลอดใช่ไหมคะทีนี้การส่งลูกไปซัมเมอร์หรือว่าเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยกรณีแบบนี้ควรจะแนะนำยังไงเพราะว่าพ่อแม่บางคนนี่กังวลจนจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ตรงนี้อยากจะรบกวนนิดหนึ่งว่า คือโดยส่วนใหญ่แล้วนะปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเราจะมีโลกของอ่าอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
การที่เราเราจะดูว่าลูกเหมาะกับประเทศอะไรเนี่ย ส่วนหนึ่งนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยค่ะสำคัญมากๆเลยว่าเราจะส่งลูกเราไปประเทศไหนดีนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยก็จะมี อังกฤษ อเมริกา นิวซีแลนด์ สิงคโปร์
ค่ะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะเลือกว่าจุดมุ่งหมายประเทศอะไรดีกว่าประเทศอะไร ตรงนี้อยากจะบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่า อย่างเช่น ถ้าเป็นเด็กเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็มาดูกันที่งบประมาณว่าคุณพ่อคุณแม่มีงบประมาณจำกัด เราอาจจะเริ่มต้นไปที่ประเทศใกล้เคียงก่อนคือไปสิงคโปร์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าไปนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะเหมาะกับเด็กที่มีความชื่นชอบในลักษณะธรรมชาติหรือบรรยากาศสบายๆนะคะ
ค่ะ
โดยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่มี adventure ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม
แต่อย่างอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศอังกฤษนะคะ
ค่ะ
เป็นอ่าซึ่งเราจะมักจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าสหราชอาณาจักรนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นประเทศที่เป็นเจ้าของภาษาที่ชัดเจนนะคะ
อ๋อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่กังวลเรื่องว่า เอ๊ะลูกเราไปอยู่แล้วจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะ
อ๋ออยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่การการเลือกเมืองก็สำคัญนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เราก็ต้องมาดูประสบการณ์หรือบริษัทที่เรา ติดต่อนะคะว่า
ค่ะ
เขามีประสบการณ์ในการหมายถึงว่าพานักเรียนไป ระยะสั้นระยะยาวในต่างประเทศเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะสำคัญสุดนะคะ
อ๋อก็คือ
ซึ่งไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะ
ค่ะก็คืออาจจะปรึกษาผู้ที่มีความรู้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้มีประเทศไหนบ้างนะคะที่คนไทยนิยมส่งลูกไปเรียนต่อต่างประเทศกันมากที่สุด
อ่าตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าถ้าเกิดเป็นระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
ประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หมายถึงว่าเราต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาและเป็นอ่าหมายถึงอ่าเขาเป็นเหมือนกับแบบแผนทางด้านภาษา
ต้นแบบเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแบบเป็นเหมือนต้นแบบเลยนะคะ
อื ม ค่ะ
อย่างอังกฤษเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าณช่วงเวลานี้นะคะคุณพ่อคุณแม่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากว่าเอ่อเนื่องจากเศรษฐกิจที่ผ่านมานะคะ อัตราแลกเปลี่ยนของเราในอดีตเนี่ยประมาณเกือบ แปดสิบ บาท แต่ปัจจุบันค่าแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สี่สิบ กว่าบาท และที่สำคัญคือค่าครองชีพในอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ต่ำกว่าประเทศโดยเฉพาะตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่าต่ำกว่าหลายประเทศนะคะ
โอ
แล้วที่สำคัญเนี่ยอังกฤษคือในอดีตไม่
้
ปัจจุบันนี้เหมือนกับว่ามีการเชิญชวนแล้วก็
ค่ะ
รัฐบาลนะคะ โดยความร่วมมือระหว่าง British Council ที่อยู่ในแต่ละประเทศนะคะ
ค่ะ
สนับสนุนให้เด็กได้มีโอกาสไปเรียนรู้ภาษาต่างประเทศในช่วงระยะเวลาสั้นนะคะ
อืม
ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
เรียนซัมเมอร์นะคะ
ซัมเมอร์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากของพ่อแม่นะคะที่จะเลือกให้กับลูกในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะในในส่วนของพ่อแม่ว่าจะส่งลูกไปแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ สิ่งสำคัญสุดเลยนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องคำนึงถึงนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกเลือกโปรแกรมทัวร์ที่เราสนใจหรือว่าโปรแกรม summer course ที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้บริษัทที่น่าเชื่อถือและมีประสบการณ์ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะสอบถามผ่านทาง British Council ก็ได้นะคะว่า เอ๊ะลูกอายุขนาดนี้ หรือว่าสอบถามผ่านมาทางบริษัท Supreme หรือ เอส บี ซี ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ว่าในน้องลักษณะอายุประมาณนี้ มีโปรแกรมไหนมั่งคะที่เหมาะสมกับน้องนะคะ
เออ ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้เราก็จะมีโปรแกรมนะคะ เราจะมีอยู่สองโปรแกรมที่จะนำเสนอนะคะ ค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะเป็นโปรแกรมที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ค่ะ
น้องสามารถเรียนกับเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่เรียนกับ buddy program ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ความหมายก็คือสองสัปดาห์แรกเรียนภาษาอังกฤษ
อ่า
ส่วนสองสัปดาห์หลังเรียนกับ buddy program ที่ว่าเนี่ย ความหมายก็คือเรียนร่วมกับนักเรียนที่เป็นคนอังกฤษนะคะ
อ๋อเจ้าของภาษาแท้ๆเลยอืมค่ะ
ในโรงเรียนเจ้าของภาษาแท้ๆนะคะ ที่เราเรียกว่า buddy นะคะ เพราะว่าความหมายก็คือว่าเราจะมี
ค่ะ
เพื่อนต่างชาติคนนี้ค่ะ
ค่ะ
มาดูแลเราไปเรียนตามวิชาต่างๆ
อ๋อ
ตามตารางเรียนของนักเรียนอังกฤษคนนั้นไป
ไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องที่พักคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีครอบครัวอุปถัมภ์ที่เราเรียกว่า host family หรือว่า homestay นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็จะมีการจัดสรรกับทางบริษัทนะคะ
อ่า
เราก็จะ match ตามอายุ
ค่ะ
คือจัดให้เหมาะสมตามช่วงอายุของนักเรียนค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจเอาละวางแผนเรียบร้อยแล้วเตรียมงบประมาณที่ต้องใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ยติดต่อยังไงแล้วก็อยากจะได้ให้ลูกเข้าสู่มหาวิทยาลัยดังๆของแต่ละประเทศเนี่ยเกรดเฉลี่ยหรือว่าอะไรนี่มีความสำคัญไหมคะจะจะทำยังไงดีจะได้คำที่เอ่อได้คำปรึกษาโดยด่วนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าโดยด่วนเลยนะคะ ถ้าให้ดีเนี่ย
ค่ะ
อย่างตอนนี้ถ้าพูดถึงอ่าโปรอ่าเนื่องจากเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดจะเรียนมหาวิทยาลัยดังๆนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราจะเรียกว่าโปรแกรมการศึกษาระยะยาวนะคะ แล้วก็ในในอย่างตอนนี้ที่โปรแกรมศึกษาระยะสั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ถ้าน้องยังเด็กอยู่นะคะ หรือว่าเพราะว่าทางเราเราจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านเราดูแลเด็กตั้งแต่เราสามารถรับเด็กได้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบขึ้นไปอ่ะนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ต่ำกว่าสิบขวบหรือสิบเอ็ดขวบนะคะ จะบอกเลยว่าสำหรับเด็กไทยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นช่วงระยะเวลาอายุที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อาจจะเริ่มต้นเหมือนกับว่าให้โอกาสน้องไปศึกษาเป็นลักษณะ
อืม ไปดูก่อน
summer course
อืม เอาแบบสั้นๆก่อนใช่ไหมคะ
สั้นๆก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งสั้นๆที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอู้น้องไปเที่ยวอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ
<laughs>
แต่ต้องบอกว่าทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
เราเป็นลักษณะการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะ
อืม
จะสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยว่า
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า
อืม
ตลอดกิจกรรมหรือว่าตลอดระยะเวลาที่น้องเรียนนะคะ
ค่ะ
เราจะมีอาจารย์ประจำคณะที่เดินทางไปจากประเทศไทยด้วยนะคะ
อ๋อ ไปไปเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลให้
ไปเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลตั้งแต่น้องเช็คอินนะคะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งน้องจนณวันแรกจนวันสุดท้ายของวันกลับของน้องอะนะคะ
อ๋อ
รวมถึงระยะเวลาไม่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
หรือน้องจะทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนเนี่ยก็จะมีคุณครูนะคะแต่ละโรงเรียนที่น้องได้ไปศึกษาอยู่ด้วยร่วมกับคณะผู้ประสานงานจากทางเมืองไทยนะคะ
ค่ะโอ้
คือน้องไม่ได้ทำอะไรตามลำพังอะ
น่า ค่ะก็คือคุณพี่เดียวน่าเสียดายจังเลยนะคะเดี๋ยวบอกว่าวันเสาร์นี้จะมีการสัมมนาด้วยก็คือไปฟังได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีคำถามข้อสงสัยก็ไปฟังในวันเสาร์นี้
ได้ค่ะเชิญเชิญเลยนะคะ
นะคะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะไปฟังได้ค่ะก็คุณกานต์ธีราก็จะอยู่ที่นั่นด้วยนะคะสำหรับผู้จัดการทั่วไปของ เอส บี ซี วันเสาร์นี้นะคะ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะที่ห้องประชุมชั้นสี่อาคาร คิว เฮาส์ ลุมพินีนี่เป็นการร่วมรับฟังข้อมูลดีๆก่อนตัดสินใจส่งลูกไปต่างประเทศจะเป็นซัมเมอร์หรือว่าเรียนระยะยาวก็ตามนะคะกับงานสัมมนาครบเครื่องเรื่องเรียนต่อต่างประเทศว่าเอ๊ะต้องเตรียมตัวยังไงต้องเอ่อเตรียมเงินเท่าไหร่นะคะเด็กเล็กเมื่อสักครู่บางคนแหมกังวลเจ็ดขวบนี่คือถ้าในสายตาพ่อแม่ไทยนี่รับรองเลยว่าไม่โตนะคะเล็กมากจริงๆค่ะเพราะนั้นเนี่ยไปฟังกันได้นะคะสำหรับในงานนี้โทรศัพท์ไปสอบถามเบอร์นี้นะคะศูนย์ แปด เก้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด หก หกค่ะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษาในประเทศไทยยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะคะเราได้คุยกันบ่อยเลยนะคะสำหรับในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะที่บอกว่าจริงๆแล้วถ้าใครอยากจะเรียนแล้วก็งบประมาณอาจจะมีจำกัดหน่อยเรียนที่เมืองไทยก็ได้ค่ะนั่นก็คือที่ชลบุรีค่ะก็มีมหาวิทยาลัยที่สอนภาษาอังกฤษเหมือนกับเจ้าของภาษาเลยจริงๆนะคะนั่นก็คือ Asian U เดี๋ยวจะคุยกับดรวิทย์นะคะอธิการบดี Asian U นะคะ Asian University ค่ะดรวิพันธ์เริงพิทยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินชัดเจนค่ะอาจารย์คะ ถามอาจารย์นิดนึงว่าจริงๆแล้วการการที่เราพูดถึงเรื่องของ อี คิว ไอ คิว กันบ่อยมันจะเกี่ยวข้องกับการเรียนหนังสือยังไงบ้างอะคะอาจารย์
วันนี้จะว่าโดยตัว Q ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเห็นคุยกันตั้งหลายคิวแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> จริงๆ อี คิว น่ะมันเป็นเรื่องการสร้างเพื่อน
อี คิว สร้างเพื่อน
อ่าแล้วก็
ค่ะ
ไอ คิว เป็นการสร้างความรู้
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม แต่นี้ถ้าเพื่อนเรารู้จัก ใช้เพื่อนที่ดีเพื่อนก็สร้างความรู้ให้เรา
ค่ะ อ๋อค่ะ
คบกับคบคนเป็น
อืม
ไอ คิว ถ้าเอาความรู้ไปใช้ก็สร้างเพื่อนได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อี คิว สร้างเพื่อน ไอคิว
ค่ะ
สร้างความรู้แต่ความรู้ก็สร้างเพื่อนเพื่อนก็สร้างความรู้
สองอันนี้ต้องมีประกอบกันทั้งคู่
ถ้าสองอันได้ก็จะดี
ค่ะ
แต่ถ้าสองอันนี้ก็ยังไม่พอ
ค่ะ
เพราะเราต้องเอาความรู้เนี่ยไปใช้แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆทักษะ
ค่ะ
เมื่อความรู้มีทักษะ รวมแล้วก็จะเป็นปัญญา
โอ้
โอเค
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ถ้ามีแต่ ไอ คิว อย่างเดียวแต่ว่า อี คิว ไม่มีอะคะอาจารย์มีปัญหาไหมคะเด็กคนนี้
ก็ไม่มีเพื่อนเลย
อ๋อ ขาดเพื่อนเลย
แล้วก็อันนี้ก็โดดเดี่ยว
ค่ะ
มีใครบ้างที่จะอยู่โดดเดี่ยวได้
โอ้ไม่มีนะคะ
อืม
แล้วถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์ทำไมเราต้องพัฒนาทั้ง
นะ
อี คิว และ ไอ คิว ไปพร้อมกันล่ะคะ
อ่าไม่อ่าเก่งภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
อี คิว กับ ไอ คิว มันไม่เกี่ยวมันคนละประเด็นกัน
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
เราต้อง ทำบ่อยทำมาก
ทำบ่อย
นะ คือต้องอ่านบ่อยคือเอาตาหูจมูกเอาเอาตาหูกับกายนี่เข้าไปก่อน
ค่ะ
นะตาก็ต้องอ่านบ่อยและอ่านมากๆอย่างเช่นหนังสือนิทานภาษาอังกฤษต้องอ่านเดือนละหนึ่งเล่ม
ค่ะ โอ้
สองฟังบ่อยฟังมากๆฟังวิทยุฟังทีวี
ค่ะ ค่ะ
นะก็ฟังดูหนังแล้วก็ฟังจากเพื่อน
อืม
แล้วพูดต้องพูดบ่อยพูดมากพูดในครอบครัวพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
พูดในโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
พ่อแม่เขินนะคะอาจารย์
ไม่ใช่อาทิตย์ละวันนะแต่พูดบ่อย
นะคือบางทีลูกอยากพูดแต่พ่อแม่อาจจะเขินหน่อยอย่างเงี้ยทำยังไงอะคะ
ไม่ใช่พ่อแม่ต้องไม่เขิน
ต้องไม่เขินนะคะ
ต้องไม่เขิน
ค่ะ
ต้องเอาความเขินนั้นไปใส่ตู้เซฟปิดนะ
<laughs>
นะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าพ่อแม่พูดกับเด็กเนี่ยเท่ากับการให้รางวัลเด็กเนี่ยมหาศาลเลยไม่ต้องเรียนพิเศษ
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
แล้วต้องเขียนบ่อยแล้วต้องเขียนมาก
โอ้
เวลาเขียนก็ต้องใช้ความคิดก็คิดบ่อยคิดมากตกลงนะเราต้องอ่านบ่อยฟังบ่อยพูดบ่อยคิดบ่อยเขียนบ่อย
ค่ะ ก็คือคู่กันไปตลอด
นะ อันนี้ก็คู่กันไปห้าข้อนี้ก็เอาอายตนะของเราห้าในหกเราไปใช้มีจมูกเท่านั้นที่ไม่ได้เอาไปใช้
อีคิว กับไอ คิว ค่ะ โอ้ทุกอย่างใช้หมดเลย
นมเป็นภาษาอังกฤษนี่มันยากหน่อย
<laughs> โอ้ค่ะถ้างั้นพ่อแม่คนไหนอยากจะปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้ลูกตั้งแต่เอาแบบมต้นไปเลยหรือว่าปประถมปลายก็ได้
อันนี้สำคัญ
มันได้เปรียบกว่ากันยังไงคะอาจารย์
สำคัญอย่างยิ่งเลยคือเราภาษาอังกฤษจะดีได้ต้องมีชั่วโมงบินประมาณหมื่นชั่วโมง
ค่ะ โอ้เหมือนนักบินเลย
อ่านะ
ค่ะ
ตอนนี้อยากได้หมื่นชั่วโมงทำไงก็ปหนึ่งถึงปหกต้องครึ่งวันเป็นภาษาอังกฤษครึ่งวันเป็นภาษาไทย
ค่ะ
อันนี้กระทรวงต้องจัดหลักสูตรใหม่ เพื่อเราจะเป็นชาวโลกสู้กับคนอื่นได้สู้อาเซียนได้
อ๋อ ค่ะ
และโรงเรียนมัธยมก็ต้องครึ่งวันเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อยนะครึ่งวันภาษาอังกฤษครึ่งวันภาษาไทย
ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ปหนึ่งถึงปหกมหนึ่งถึงมหกเรามีเวลาสิบสองปี
อ๋อ
ได้ปีละห้าร้อยชั่วโมง
ค่ะ
ก็ได้หกพันชั่วโมง
อืม
แล้วถ้าทำการบ้านอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อีก หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงก็ได้ เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วโมง
ค่ะ
เราก็พูดสู้เขาได้
อืม
แต่ถ้าเราตอนนี้เรียนภาษาอังกฤษอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ก็ปีละสามสิบห้าต้องเรียนสามร้อยปีถึงจะพูดตายลูก
ไม่ไหวอย่างนี้ยังไงก็ไม่ได้
โอเคอันนี้ถึงเวลาที่
ค่ะ
คนที่กระทรวงต้องหัดคิดแล้วว่า
อ๋อ
เนี่ยเราต้องการชั่วโมงบินหมื่นชั่วโมงทำยังไงถึงจะได้หมื่นเด็กไทยถึงจะพูดภาษาอังกฤษได้
นี่ล่าสุด มีนโยบายสัปดาห์ละหนึ่งวันถือว่าเพียงพอไหมคะอาจารย์
อากาศคุณคุณที่เรื่องสัปดาห์ละหนึ่งวันกี่เกิดคุณกี่ชั่วโมงละไม่พอ
อ๋อต้องเพิ่มขึ้นไปอีก
อันนี้อันนี้อันนี้ผู้ที่สังเกตอันนี้ต้องไปอ่านหนังสือไอ้เรื่อง หนึ่งหมื่นชั่วโมงบินเนี่ยทำยังไงถึงได้หมื่นชั่วโมงบินนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
โอเคอันนี้ก็ขอให้ ใครก็มาอยากจะเรียนวิ สือก็บอก
ค่ะ
อาจารย์กี่ชั่วโมงถึงจะได้ผมบอกโธมันแล้วแต่คุณเริ่มที่ไหนถ้าคุณเริ่มที่ชั่วโมงบินที่ห้าพันมันก็ง่าย เริ่มที่ชั่วโมงสองร้อยมันก็ยากหน่อย
อืม ค่ะแต่หลายคนอาจจะมองว่าพูดภาษาอังกฤษอยู่เมืองไทยอาจจะไม่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ยมันอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นนะ
อ๋อค่ะอยู่ที่ไหนก็ได้
อาจารย์ที่สอนผมไม่เคยไปนอกเลยแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาชั้นหนึ่งโอเคอ่า
อ๋อ อ๋อเหรอคะ ค่ะ
แล้วถ้าใครอยากมาก็มาที่ Asian U นะเรามีภาษาอังกฤษพิเศษเลย วี ไอ พี English Immersion Program จบเลยในภาษาอังกฤษ
ค่ะ
จะเป็นปีก็ได้สองปีก็ได้อะไรก็ได้ต้องให้เก่งก่อนแล้วค่อยไปเรียนต่อ
อืม ค่ะต้องเก่งที่ที่เมืองไทยก่อนใช่ไหมคะ
นะ เก่งที่เมืองไทยก่อนเก่งด้วยตัวเองทั้งนั้น
ตอนนี้คอร์ส คอร์สที่เปิดรับอยู่มีกี่คอร์สคะอาจารย์คะที่เอเชียนยู
มัน เรามีอย่างนี้ครับเอ่อ summer camp เรามีนะครับสำหรับเด็กหน้าหน้าร้อน
ค่ะ
มีนาเมษานะครับ
ค่ะ
สองแคมป์ แต่แล้วเรามี college ซึ่งมัธยมสี่ห้าหกเตรียมตัวให้พร้อมจะไปเรียนต่อที่อินเตอร์ก็ได้เรียนต่อเมืองนอกก็ได้อะไรนี้นะภาษาอังกฤษดีหมด
ค่ะ
และที่สามก็เรียนมหาวิทยาลัยที่ Asian U เรามีสามคณะด้วยกันนะครับ คณะวิศวะคณะ บริหารธุรกิจแล้วก็คณะอักษรศาสตร์ ตอนนี้เรียนจบแล้วก็ทำ เอ็ม บี เอ ต่อได้นะที่ที่ที่
อืม
Asian U อันนี้ตกลงก็ เรามีครบหมด
ค่ะ
one stop shop ได้นะครับ
อยู่ที่นี่คือได้หมดเลย
แล้วก็อีกอย่างก็ไม่ว่าเด็กนักเรียนหรือว่าคนเรียนจบแล้วหรือไปทำงานแล้วถ้าภาษาอังกฤษไม่ดี
ค่ะ
ปลีกตัวหนึ่งปีเรียนมันเข้าไปเถอะครับ ให้ภาษาให้ได้ปีหนึ่งไม่ได้เอาสองปีได้ไหม
อืม ค่ะ
เมื่อได้ภาษาแล้วถึงเขาออกมาทำงาน
ไม่เสียเวลาใช่ไหมคะอาจารย์ปลีกตัวมาแค่เรื่องภาษาอย่างเดียว
ไม่เสียโอ้โหอย่าไปคิดว่าเสียเวลาเพราะว่าจบแล้วนะแล้วมาทำงานแล้วมาเรียนทีละนิดทีละหน่อยนะ
ค่ะ
โอกาสที่จะได้ดีนะยาก โอเคตัดใจเลยไปเรียนภาษาอังกฤษเลยเรียนหนึ่งปีก็ได้สองปีก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มัธยมถึงมัธยมหก ถ้าอยากภาษาอังกฤษดีปลีกตัวหนึ่งปีเรียนภาษาอังกฤษก่อนขออนุญาตครูที่ไปเรียนภาษาอังกฤษได้ดีแล้วกลับมาเรียนต่อจะเห็นว่าทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น
อ๋อ
นี่จะทำให้เราสำเร็จในชีวิตก็เพราะอันนี้นะ
ค่ะ
พอเราเก่งอะไรสักอย่างนะทุกอย่างมันจะเก่งตาม
ค่ะ
แต่ถ้าภาษาเราไม่ดีฟังนี่นะเราฝืนละ เห็นไหมครับเด็กเด็กทั้งหลายที่เขาไปรายการ เอ เอส เอส หรืออะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
กลับมาปีหนึ่งเนี่ยมีอะไรที่เป็น สำคัญรู้ไหม เขามีความมั่นใจมี confidence
เออก็เปลี่ยนแปลงไปเลยอ่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้สำคัญมากมี confidence ตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหม
ค่ะ
เวลาออกเสียงก็ต้องออก confidence ไม่ใช่ confidence ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อันนี้อย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องที่
อืม
เราต้อง อย่าไปคิดว่าเสียเวลา
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นการลงทุนทั้งนั้นแล้วไม่มีอะไรที่ลงทุนดีเท่ากับการเรียนหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียนวิธีคิดสองตัวเท่านั้นถ้าพูดเป็นคิดเป็นนะ
ก็ได้แล้ว
ทำอะไรก็สำเร็จหมดนะครับ
อืมอาจารย์ก็เป็นคลาสใหญ่หรือคลาสเล็กคลาสใครที่ไปเรียนเนี่ยค่ะบางคนบอกว่าอุ๊ยกลัวเดี๋ยวกลัวเพื่อนอาจจะแซงหน้าหรือเพื่อนเก่งกว่าแล้วรู้สึกอาย
ไม่หรอกครับคลาสคลาสสิบห้าคนอย่างเงี้ย
อ๋อ
สิบคนสิบห้าคนเนี่ยสบายมากเลยเพราะว่าครูจะได้ดูแลนด์พูดถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะตกลงคลาสใหญ่คลาสเล็กมันมีวิธีสอนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะโรงเรียนโรงเรียนที่ยากจนหน่อยก็คลาสใหญ่สี่สิบคนผมเคยเรียนคลาสหกสิบคน
ค่ะ อ๋อ
เก่งๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไม่เห็นเสียอะไร
อืม
คลาสเล็กก็มี
ค่ะ
มันแล้วแต่ว่าครูเก่งไม่เก่ง ถ้าครูเก่งแล้วคลาสใหญ่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อสบายเลยมี
แต่ถ้าครูไม่เก่งนะ
ค่ะ
คลาสเล็กแล้วนะหนึ่งต่อหนึ่งเราจะโง่เหมือนครูเลยเอาไหม
<laughs> มีเพื่อนต่างชาติไหมคะอาจารย์เรียนที่นี่อะค่ะ
โอ้ของเราครูเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นฝรั่ง
อ๋อเป็นครูต่างชาติเข้ามา
นะครับ อ่ามาพูดถึงนะครับ
โอ้
สมัครได้เลยศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองสองห้าสามสี่เจ็ดเจ็ด
ตอนนี้ก็คือไปสมัครได้แล้ว ค่ะ
นะศูนย์สองสองห้าสามสี่เจ็ดเจ็ดมา summer camp ก็ได้
ไปไปลองเรียนก่อนได้ไหมคะอาจารย์เผื่อจะชอบอะไรอย่างนี้
ได้เลยไม่มีปัญหาเลยแล้วตอนนี้เรายังมี
อ๋อ ค่ะ
Weekend English Camp
นี่
วันเสาร์อาทิตย์สองวัน
ค่ะ
โรงเรียนไหนอยากยกชั้นมามาได้เลย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายรวมทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนหนังสือทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
โอ้
weekend เลย
ค่ะคือถ้าพ่อแม่รวมตัวกันก็ไปได้ใช่ไหมคะแบบอาจจะแบบเออซีซีกันไปลองดูก่อน
มาเลยมา มามา
อ๋อค่ะได้ค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์
ขอบ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะวันนี้
มันไม่มีอะไรที่ลงทุนดีเท่ากับการศึกษา
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ